ไปอาบน้ำไปอาบน้ำลุกขึ้นไปอาบน้ำเลยครับ เออแกรู้ละรู้โอเคแล้วก็ลุกขึ้นนี่ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้วครับ ลุกขึ้นแล้วครับไปแล้วมามาไปอาบแล้วนะ ไปแล้วนะมามาไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ตกใจตัวเองเหรอ ไปแล้วไปอาบน้ำแล้ว ลุกขึ้นมา